อ๋อมีเครื่อง เยี่ยมเลย ครับตอนนี้เราครับตอนนี้เราอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผมอยู่ที่หน้างานบ้านเดี่ยวที่เกาะจันทร์นะครับมาดูหน้างานนะครับว่าวันนี้ ทีมงานทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับก็ หลังนี้ก็ ทำรั้วแล้วครับ อ่าเอ็นละเทเอ็น เดี๋ยวก็จะฉาบนะครับ จะฉาบแล้วก็ทีมงานเตรียมเทพื้นรอบบ้านก็เข้าแบบนะครับก็เดี๋ยวจะจองปูนให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเข้าแบบนะครับแล้วก็ ด้านในก็ก่ออิฐนะครับ ใช่ไม่ใช่ดิก่อไอ้ปูกระเบื้องครับด้านในปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องพื้นแล้วเดี๋ยวไปดูกันหน่อย เริ่มปูกระเบื้องพื้นกันละ นี่เป็นพื้นแกรนิโต้หกสิบนะครับ เริ่มปูแล้วนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ก็เทนี่เตรียมเข้าแบบเลยเตรียมเทพื้นรอบบ้านแถมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนอีกหลังนึงครับหลังที่สี่ก็เก็บงานสีนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน เข้าแบบมากี่คนครับเนี่ย อีกคนมาไหม
อะไรนะคะ
อีกคนหยุดเหรอ
คนหยุดค่ะ
อ๋อ นี่มีตัวเล็กด้วยหมา <laughs> แบบพรุ่งนี้เทกัน ไอ้ตรงนี้ อ๋อสั่งทีละท่อนเนาะ ก็เทถึงหน้าข้างหน้าเลยเนาะ อ๋อตรงนั้นสแตมป์นี่ ฝั่งนี้ก็มีสี่หลังนะครับ ลูกค้าก็อยู่แล้วสามหลัง หลังนี้ก็เตรียม ให้ลูกค้าดูครับ ทีมงานช่างสีก็มีโหมีเครื่องขัดด้วย เครื่องขัดก็ เราซื้อสีมาให้นะ ใช้โฟร์ซีซั่น ด้านในก็ เก็บ เตรียมเก็บทั้งหลังเลยครับหลังนี้ อ๋อมีเครื่อง เยี่ยมเลย ด้านหลังก็ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นงาน เก็บงานสีกัน โอ้เย็นสบายดีหลังนี้ เก็บสี
ของหน้าจริง
หลังที่สี่นะครับ เก็บงานสีแล้วก็ทาสีจบวันนี้ ส่วน หลังที่ห้าก็สรุปอีกครั้งนะครับ ปูกระเบื้องพื้นครับเริ่มมาสองวันละสามวัน แล้วก็เข้าแบบ แล้วก็เดี๋ยว สั่ง ไฟเมดสั่งพวกเดี๋ยวเตรียมสั่งปูนไว้พวกนี้ ครับ เขาเก็บทำความสะอาดกันเตรียมเทปูนอีกแล้ว นี่ล็อกที่ หกแล้วก็ตรงนั้นล็อกที่เจ็ดนะครับยัง ว่างอยู่นะครับใครหาบ้านโซนเกาะจันทร์ก็ติดต่อมาได้นะครับ สิ่งของต้องเก็บ เดี๋ยวขึ้นโครงสร้างหลังนี้ต่อก็เดี๋ยวเก็บ ขยะให้แมคโครเก็บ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 ไปทางนู้น โอเค นี่รถของช่าง ดูบรรยากาศนะครับพิกัดของเราก็ใกล้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะครับจะ เห็นนี่ตรงนี้ เห็นหลังคาโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ใกล้ๆเองนะครับ นี่แหลมๆอยู่ตรงนี้เป็นปัญญา อยู่ใกล้ประมาณห้าสิบเมตร เลยรู้ว่าโรงเรียนอนุบาลมาประมาณห้าสิบเมตรก็ถึงโครงการของเราแล้วนะครับ เข้าทางซอยสามซอยตรงข้ามวัดเกาะจันทร์หรือว่า ซี เจ เกาะจันทร์นะครับเข้ามาประมาณอพอถึงเลยรั้วโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ก็ สังเกตซ้ายมือนะครับประมาณห้าสิบเมตรก็เข้ามา บ้านเดี่ยวของเรานะครับเห็นบ้านสวยๆอยู่ทางซ้ายมือก็แวะมาชมกันได้นะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ทีมงาน ขัดใหญ่แล้วนะครับขัดสี อ่าบ้านเดี่ยว หลังที่สี่นะครับโอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ